สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมจะมา สูนเขาวัวนะครับ สูนเขาลูกวัวนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับก็ ซื้อครีมสูนเขามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เป็น ครีมสูนเขาลูกพระโคเนี่ยนะครับก็คือ ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ แล้วนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ได้หลายครั้งนะครับได้ได้หลายตัวนะแต่พอดีผมมีวัวตัวเดียว นะตอนนั้นก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือผมใช้ครีมสูนเขาไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ อาอายุตอนนี้ก็ อ่า เกือบหนึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้นะครับวัววัวตัวนี้นะที่ใช้ครีมสูนเขาไปนะ ซึ่งตอนนี้ก็ รู้สึกว่า อ่า ก็ยังเขาของเขาก็ยังไม่งอกนะครับ นะ ไม่ทราบไม่ทราบไม่รู้ว่าใช้ได้ผลหรือไม่ก็ยังไม่มั่นใจนะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะ เขาน่าจะไม่งอกแล้วนะครับนะ แต่ต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเผื่อเราใช้สารนะ อาจจะบางเกินไปนะ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ก็วัวตัวนี้ก็ยังไม่มีเขานะครับนะ ก็คือ เป็นการทำครั้งแรกนะครับสูนเขาครั้งแรกนะ นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ฝีมือของแต่ละคนด้วยนะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยวว่าครีมสูนเขาไม่ดีหรืออย่างไรนะ เกี่ยวกับการใช้ของเราด้วยครับ ก็วันนี้นะครับก็จะสูนเขาวัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ถ่ายทำรีวิวให้ดูนะครับเป็นวัว กำพร้าแม่ที่ซื้อมาเมื่อวานเนี่ยนะครับนะ อายุ ตามที่ เขาบอกมาก็หนึ่งเดือนหน่อยๆนะ แต่ตามที่ดูเท่าที่ผมดูแล้วก็ น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับ ก็สำหรับครีมสูนเขานะครับก็อายุ ที่เหมาะสมสำหรับลูกวัวก็คือ เจ็ดถึงสี่สิบห้า วันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ตั้งแต่เจ็ดวันสิบวันเนี้ยก็สูนเขาได้เลยครับเพื่อเป็นการ วัวจะไม่ดื้อมากนะครับ อันดับแรกนะครับก็เราจะโกน นะเอาใบใบมีดโกนเนี่ย หรืออ่ากรรไกรนะครับตัดบริเวณที่เป็นปุ่มเขานะครับของลูกวัวนะ นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับจะมีปุ่มเขาของลูกวัวนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนที่สองก็นำ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับกระดาษทรายนะกระดาษทราย ถูนะครับบริเวณเขาของเขาบางๆนะครับ ซึ่งผมก็ทำการ ถูบริเวณเขาของเขาไปนิดหนึ่งแล้วนะครับยังไม่เยอะนะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมเนี่ย จะทำการสูนเขาให้ทุกคนได้รับชมนะครับจะเป็นยังไง จะคลุกคลุกคลักขนาดไหนเราไปรับชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับนะ คาดว่าน่าจะ น่าจะพอดูได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็วัวก็จะดื้อนะครับ เพราะว่าเวลาเราป้ายยาไปแล้วมันจะแสบนะครับ เราพยายามบังคับวัวนะครับ นะก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็เขาจะแสบนะครับ หลังจากนี้เราจะปล่อยไว้นะครับ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีถึงชั่วโมงนะครับ เราถึงจะมาเช็ดยานี้ออกนะครับ เขาค่อนข้างที่จะแสบนะครับนะอันนี้ก็ก็ควรระวังนะ นี่นะครับ ผมก็ป้ายยา ให้มันคล้ายกับ แนวยาวแบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายการสูญเขานะครับ ก็ทำให้รอย อ่า เขาของเขาเนี่ยจะสวยนะ เหมือนการสูญเขานะแต่ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็ต้องดูอีกทีนะครับนะตอนนี้ครับขั้นตอนการ สูญเขาลูกวัวนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็อ่า ขอขอบคุณทุกคนนะที่ตามรับชมนะครับ ก็พยายามนี่นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นลูกวัวนะนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ